พี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว
ดีครับนะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสไปกับตาเอาปุ๋ยขี้งัวไปใส่นาพี่น้องไปไปด้วยกันครับ นี่ ไปกับหลานชายครับสุโล นะครับนี่ ไปไปด้วยกันครับ
ครับ
ไปไปไอ้ต้อยไปข้างหน้านี่มา นั่นตาก็มาแล้วครับนั่นเจ้าของเลี้ยงงัวครับ
เจ้าหน้าที่ อันนี้เจ้าหน้าที่ครับ อันนี้
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ตาเลี้ยงงัวครับเดี๋ยวจะไปเลี้ยงงัวกับตา
อันนี้เจ้าหน้าที่นะครับนี่
อัน อันนั้นตานะครับ
เจ้าหน้าที่
อันนั้น
ข้างในเลยข้างใน
อันนั้นร้าน ร้านชายนะครับอันนั้นร้านร้านสะใภ้นะครับพี่น้อง นะไป
ลุย
ไปไปด้วยกันพี่น้อง อ่าไป มีโอกาส ไปกับตาเขาครับ เอา ปุ๋ยไปใส่นาพี่น้อง ไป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  ไปด้วยกันครับพี่น้องไปลูด นั่นตาเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ตา ไปตาไป โตเสร่ <laughs> ยายเขาถามว่าไปไหน ไปนี่ ทุ่งนาพี่น้อง อ่า นี่นี่นี่บ้านอาจารย์เพชรอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องนี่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 นะบ้านอาจารย์เพชรอยู่แถวนี้ตรงนู้นแต่ก่อน นี่ นะครับ ไปมีวันนี้มีโอกาส เอาปุ๋ยขี้งัวไปใส่ ทุ่งนานะครับพี่น้องนี่พาพา ชมบรรยากาศ ที่ทุ่งนากันพี่น้องไปไป <coughs> อ่านี่ ไป นะครับ นี่ สนุกครับพี่น้อง <coughs> นานๆจะได้มาบ้านเจ้าของสักทีพี่น้อง แบบนี้เลยครับบ้านนอกบ้านนาของเรา นี่แถวนี้อาจารย์เพชรเดินหมดแล้วนี่แถวนี้นี่ ใส่บุงใส่บิดนี่ ตามป่านี่หมด แถวนี้ก็เดินหมดนี่ มันเป็นคลองครับตรงนี้นี่ เขาขุดคลองรอบเลย นี่ครับ <coughs> นี่ โอ้ต้นสะเดาเยอะครับนี่ พามาชมบรรยากาศ นี่นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ ปล่อยงัวเต็มทุ่งเลย นะ นี่ตรงนี้ก็ถึงนา ตาแล้วพี่น้อง นี่ พาลงนะครับ นี่ ตาแกจะเอา เข้าตรงไหนนี่ นี่ครับ ไปยาวเลยตา
ลก
ผุนผุนผุน นะครับ โอ้หน้าแทงเอียมนะนี่ โอ้นกกระปูดครับนกพี่น้องนกกระปูด อ่าวิ่งกระเดกกระเดกแล้วนกกระปูด โอ้นี่ครับ นาของตาเองแกไถไว้เลยนะ โอ้ดีแท้ แกไถไว้เลย โอ้ย
ตกตาตกตก
ตาตกตาตกตกตก
ตา อ๋อต้องตก
ไม่พ้นไม่พ้น
แล้วก็
พ้นบ่
ไม่พ้นไม่พ้นถอยถอย
ตายแล้ว
ตกเลยแหละ เรียบร้อย
เราตู้ย้อยตายครั้ง
รบความหน่วย
โอ้ย
ตายแล้ววันเขียว
รบความตัวครับจุ่มจุ่มดินถูกไหม
โอ้ยตาทำพุ่มวัดเสียวแล้วตานี่
มาเจียว
ตายแล้ว
ทำไงนี่
ทำยังไงเนาะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
ตายไม่ได้หรอกตา
มันไปบ่ได้ตา
ได้
มันจะตกช่องรองตา
อ๋อมันใส่ขนาดนี้
ต่อยเบรกเลย
โอ้ดูจึงมุกนี้จึงมุกมันนี่
แมน
หา
ขาหน้าตรงนั้นแหละไปแล้ว แล้วก็ปลื้อนนู่นเลย ตัวหายหมด
ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวมีแบกเกอร์นะ ดำเลยตา
มองไม่เห็น บ้านละร้อยครั้ง
ตาก็กล้องติดวะ
ดูข้างหน้าหน่อยเสียแซม
ไปได้ได้ไปเลย
นี่ดูฝั่งนี้ด้วย ได้ไหม
ไอ้ฝั่งนี้มันจะไป
ฝั่งนี้ได้ไหมเบ้
ไปเลยตาไปเลย
ตามมือเฮ้ยบัก
ได้
มาเลยมาเลยตามาเลยครับบกบกทางให้ตา
ตามมาหลังเด้อ
ตาถอยไหมถอยไหมถอยไหมหักมาแถวนี้เลยถอยไหม แถวนี้ก็ว่างอยู่ถอยไหมเนี่ยหักมาทางนี้เลย ทำไมถอยไหม อย่า นั่นเลยไปอีกถอยอีกหน่อยนั่นเลยหักอันนี้มาเลยตาพอพอหักมานี่เลยหักมานี่เลยตา
โอ้ยตั้งนาน
หักมาเลยหักมาเลยหักมาเลยก็ว่าหักมาอีก อย่าตาอย่าพึ่งหัก
ตาเขาได้เด้ตาวิ่งเนี่ยได้
มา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 
เสียวเสียวเสียวไปแล้วเสียวเสียว รอ
ตาต้องหักมานี่อีกนิดนึง
โอ้หลังนี้เลยเยอะ
เหลือเยอะ
ไอ้แพทไม่รู้เรื่องเลยแพท
นั่น
หวาย
ตาต้องหักเออนี่มาเยอะผมบอกแล้วบอกว่าหักมาเยอะๆเลย
ตายแล้ว
ถอยมาก่อนตาถอยมาก่อนถอยมาเลย ถอยมาเลยถอยมาเลยยาวเลยยาวเลยถอยมาถอยมา ถอยมาอีกถอยมาอีก โอเค ตาเดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามาก่อน เดินหน้ามา เดินมาก่อนเดินมาอีกเดินมาอีก เดินมาอีกหักเลยหักเลยหักเลยพอพอตรงมาเลยตรงมาเลยนั่นละนั่นละตรงมาเลย คืนล้อคืนล้อ
เออนี่แหละ
นั่นแหละตรงมา นั่นครับมาโบกทาง
เลย
ให้ตาครับ มาเลยตามาเลยมาเลยยาวเลย
ได้ ยองเราไม่ต้องไปยอง ได้
มามามา
ไปเลย
หักเลยหักเลยหักเลยนั่นเลยหักมา หักมาเลย
อย่ามาหักทางนั้นเด้อ
เออมามา
มาเลย
มาเลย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 ยาวมายาวมาตายาวมา ยาวมาเลยตายาวมาเลย
เอาเลย
ยาวมาเลยยาวมาเลย นะครับโบกโบก
นี่แหละได้แล้ว
โบก ทางรถตาครับ นี่
ถ้าตรงไม้กันไฟไปได้ไหมล่ะ
มาเลยตามมาเลยนะครับ ขนปุ๋ยมานาพี่น้อง
โอ้ย
อ่า นี่ครับ ชมบรรยากาศนี่ แถวนี้
เรียงราย
นี่ อ่า
ทำมันตัดขาทำให้ดูด้วย นี่มันหนักแล้วถึงนะ ไอ้ก็โรยมันโอก มันต้องมาเยอะมันใส่ค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้
อ่ะแป๊บถือให้ลุงเอา
โอ้ยจะโชว์แล้ว
ยกมาเร็ว ขึ้นไปข้างบน มา
เอาเออ
นะครับพี่น้องมา เรามาเท
น้องมันทำเทปปุ๋ยแล้วเนี่ย
ปุ๋ยครับพี่น้อง นะครับ
พี่น้องดูเด้อ
ตามแล้วแป๊บต้องตาม
ปุ๋ยตามตาพี่น้อง
ถาง เราก็ช่วยที่ขึ้นไว้
โรยมาเลยครับโรยมาเลย
อุ้ยนายว่าใครทำใจหน่อยครับ
มาอยู่จะจับล้อค่อยๆดิ
โอ้เทมันเป็น
มันเยอะเกินอ่ะ
โอ้
ไปคิดนู่นเลย
นี่ครับพี่น้อง สวัสดีให้ร้าน ชายเคถือกล้องให้พี่น้องเอ๋ย มา มาใส่ปุ๋ยครับ ไป
จูดเสื้อล้อเด้อ
เรื่องนะครับ
เลยลงให้หมด
มานะ มาใส่ปุ๋ยกันพี่น้องเอ๋ย
น้องเอ้ยดูดิน้องเอ้ย
มา
แล้วพี่น้องดู จับตาดู
ลองดู
มาโชว์สเต็ป
มา มาโชว์ทหารแบกปุ๋ยพี่น้อง มา วันนี้ได้มีโอกาสช่วยตาใส่ปุ๋ยนะ ทุ่งนาพี่น้อง ปุ๋ยคอกบ้านเรา นี่เห็นไหม ล้างมาเลยพี่น้อง ล้างมาเลย หอบเร็วพี่น้องเอ้ย หอบเท่
อยากได้มันต้นหน้า
อยู่นู่นอยู่ป่าแบกแต่ปืนแบกแต่เตเป้ วันนี้มาแบก ปุ๋ยครับพี่น้อง
เอา
ออกเลย ไป ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ
เอาต่อ เลยยาวเลย
เออพี่น้อง
มา ไปต่อ
โชว์แล้ว
นี่ ไปไปต่อพี่น้อง เหนื่อยหอบ ไม่ใช่ว่าสบายนะพี่น้องนี่
สวัสดีน้องพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยแต่ละที เหนื่อย ไปนะ ใส่ปุ๋ยก็โตพี่น้องเอ้ย กี่นาทีแล้วเพ
สาม
ฮะ
สาม
สามนาที หนูยืนตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องดื้อ วาดตกไปเรื่อย
ทำนี้ ตามตามนี้
เดิน โอ้โหครับ
ไม่พูดเลยตากล้อง อะตากล้องไม่พูดเลย
บอ
ตากล้องอะไรเงียบๆคนเดียว ตากล้อง เงียบอะไรคนเดียว อันนี้อาจารย์ต่อย
อาจารย์ต่อย
มันฮอตเฮ้ยโจ้ ฮอตเฮ้ยโจ้ โอ้บางที่สุดที่ไอ้เฮ้ยนี่เด็ก
ไปไปต่อพี่น้อง ไปไปต่อไปต่อ ของเท้าเลยเดินง่าย
มาถือไหมล่ะ ฮะ
แชม ว่าได้ไม่ต่ำประมาณสองนาได้
อืม
ไปไหม ไม่ต่ำกว่าสองสามนา มันเห็นเลย
น้องเด้อพี่น้อง
ลงทุ่งไปทางป่านำ ไปไปต่อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อยู่นู่นแบกแต่ปืนแบกแต่เป้พี่น้องวันนี้มาแบกปุ๋ย มาบ้านนอกบ้านนาของเรา
บ่อยมาก
ดูมันชาวบ้านนะครับก่อนที่เราจะจะทำนานะครับก่อนที่เราจะทำนาปลูกข้าวเราต้อง ไถแบบนี้แล้วก็เอาปุ๋ย เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ
น้องหลานเจ้า
แล้วมองคนหลอก
เรา
เอาไปจะหล่น ต้องสองพี่หลัง
เฮ้ย
นั่งมันโลไม่ได้ เดี๋ยวเขาตกใจ
โอเคครับจับหมดแล้วพี่น้อง ไปไปต่อ ไม่หมดง่ายครับพี่น้องไปต่อ ไปได้กินหน้ากันนี่พี่น้องเอ้ย ได้ ไปต่อไปต่อ
เร็ว แรงแรง วันนี้ครับแต่กล้อง
โดย ไอ้ไปนาโน่นเลยอ่ะ
โอ้เยอะนี่นะ
เจอมือ มือแข็ง เปียก
กี่นาทีเลยหนู
แปดแล้ว
แปดนาที
เราจะได้ต่อย โรยเลยปาดไม้ลงไปนวลน้ำนู่นเลยใส่น้ำตรงนู้นเลย เออ ดูว่าตา ตัวจุงเบียบาระเตตรองอ๋อเฮ้ยละ ตรองไอ้ตูน
ตานี่ใส่ถึงไหนนี่ตา
ฮะ
ถึงนู่นเลยบ่
อันนี้สุดขนาดเลย
ไปพี่น้องไปต่อไปต่อ ไปไปต่อพี่น้อง
เหนื่อยอยู่วะ
ไม่น่าใส่เยอะเลย
เฉพาะเทหนักเลย หรือว่าจะเขาจะเอาแบบแบบจริงๆใส่ลงเลย
โอเคครับพี่น้อง
พี่น้อง เออพี่น้องนักเลยพี่น้อง
โอเคครับ นี่ครับ จะหมดแล้วพี่น้อง คันรถเบอร์เทอร์เลย เหลืออยู่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยนี่ จะหมดแล้วครับ โอเคลุยกันต่อ นี่ ใส่มาจากนู่นเลยพี่น้อง นี่ก็มาถึงนี่ นะครับ นี่ เมื่อกี้รถคันเบอร์เทอร์เลยพี่น้องหมดแล้วครับ และร้อยภารกิจก็เสร็จสมบูรณ์พี่น้องเอ๋ย หมดแล้วนั่นนี่ อันใจ นี่ครับ นู่นจากนู่นมาเลยพี่น้องนี่ยาวถึงนี่สองสองนานู่น อันหนึ่งนี่นี่ครับ นี่ เร็วๆก็สำเร็จลุล่วงดีครับ โอเคครับ จะเจอกัน
โอ้
นี่ครับพี่น้องหลังจากเราเทปุ๋ยเสร็จก็เดินทางกลับบ้านครับพี่น้อง
ย
นะจะดูทางให้ตา ตาเกตาไม่ค่อยดีนะ
ไปทางไหนครับ
ฮะ
เอากล้องเร็ว
มองไว้กล้องจะเป็น ดาราดังทำไม
ฮะ
โชว์เลยโชว์เลยตรงเลย
ลัน ลัน
ทำเลี้ยวเลย โอ้โหเดี๋ยวก็ลื่น
ลัน
รู้
สะใภ้กับลันชายพี่น้องนั่น
ตายโอ้ยตรงแล้วตรงตรง
นะ
ตรงเลย
ยาวมาตายาวมา
ยาวเลย มาห้าอะไรตา
ยาวมายาวมา
อย่าไปอย่าไป จะเอาอะไรไหม ไม่เอาอะไรหรอก
ตีซ้ายหน่อยตีซ้ายหน่อย
เอ้ยได้หน่อยได้หน่อย
มายัง
ตีช้าๆเลย เดี๋ยวรถหาย
ไป เลย
ยาวเลยตา
อย่าไป
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นล้อหนูเออยาวมา ยาวเลยยาวเลย
เอาเลย
ตรงมาตาตรงมา
ตรงเลยอ่ะ
ขับได้ไหมมันจะชิดเกิน
เลย รถไม่มีแรงนะ นิดน้อย
โอ้ทางนี้กวางเยอะตาทางนี้
ว่างเต็มเลยจ้ะ
ตอนนี้ว่าง
ไอ้เจ้าให้เนี่ยชิดริมนี้เลย
ตุ้มเลยบ่
นั่นเลยนั่น
ว้ายอยู่ตรงนี้ไง
กวางเยอะ
เราบอกให้รออยู่ริมนี้เลย
แย่ตายไปหาชมโรงแล้ว
ไอ้ตัวเองไง
ต้องให้มันรอมันริมนี้เลยรอหลัง
ไอ้ต้อยลุงดูฝั่งนี้เองต้องดูฝั่งนี้เลย
มาดูตรงนี้หักได้ยังไง
ลูกเมาอยู่คนเดียวเนาะ
มันหักไม่ได้
แต่ตกตกโรงเนาะ
ตามือน่ะเคยตาพดอยู่ลอยรถพดอยู่
ตกอีลุมปุ๊บ ร่วงเลย
เรา
ไปลอยเข้าไปนั่นเลยวะ
รถลอยอย่างนี้เลย ตาก็อยู่ด้านล่าง
คันนี้วะ
ไหน
เมื่อไหร่
ใช่พูดเฉยๆ
<laughs>
ตรงนี้ไง
ว้า
โอ้ย หักซ้ายเลย
มาเลยตา
หักเลย
อย่าไป
มองแต่ฝั่งนั้นเนาะฝั่งนั้นไม่มีอะไรให้หรอก
นั่นนั่นนั่นเลย เอาขึ้นล้อขึ้นล้อตรงเลยที่นี่ตรงอย่างเดียวเลยตา
ขึ้นล้อขึ้นล้อโอ้ ก็ ขึ้นเลยขึ้นล้อเลย
ขึ้นลื่นขึ้นมาขึ้นมา
ตรงเลย
ตรงเลยตรงเลย
ตรงเลย
ตรงเลยตรงเลย
โอ้ยตรงตาจะคงทำ
ตรงมาตรงมา
หักซ้ายตรงแล้วหักซ้ายเลยตรงแล้วหักซ้ายเลย
หักเลยหักเลย
เอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
หักเลยหักซ้ายเลย
เนี่ยบอกรถ
ตาบอกยาก
เต็มเราหรอ
เฮ้ย เออ เออ
ยาวเลยตา
บ้านไหน
ได้ได้ได้
ช่วย
อ่าตรงเลยวันนี้ตา ตรงเลย
เดียว
อ่ายาวอย่างเดียว อ่าพี่น้อง อืม นี่ครับ แล้วเราใส่ปุ๋ยเสร็จก็เดินทางกลับบ้านพี่น้อง เดินทางกลับบ้านครับ
มาเลยมาเลย
เดี๋ยว
มาตรงเลยตรงเลย
เดินหน้าก่อนให้อยากกด
นี่นี่ทางนี้ทางนี้มาทางนี้
โบกรถอะไรอย่างนี้
เออ ขวาเลย
นี่ครับ ดูงัวพี่น้อง
โอ้ย
อืม
ตรงมาแล้วหักขวา ช้าช้า
วัวเยอะ
ชิงเลยชิงเลย
ที่โล่ง
ไปเลย มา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 
สะเดากำลังขึ้นแล้วพี่น้อง
โอเค go ไปเลยกลับบ้าน
ต่ออยู่นี่แหละ
ตรงเลย
ไปเดินทางกลับบ้านพี่น้อง
ไปกัน
ไปเดินทางกลับบ้านครับเสร็จแล้ว
จริงเลย
อืม เดินทางกลับบ้านพี่น้องเอ้ยไป เดินทางกลับบ้านครับไปเลย go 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 ไปครับไปครับ เดินทางกลับบ้านพี่น้อง บรรยากาศ แล้วก็หลานชายครับนู่นสุดหล่อนั่นนั่นไป ไปพี่น้องบาย นั่น ไปกันไปกันครับ
เต็มเนาะ
เร็วๆเมื่อกี้เต็มคันเร็วๆก็หมดแล้วพี่น้อง
ตารางต้นๆไปหรอก แล้ว
ไปไปกันครับ
เออเก็บ
อืม
ไอ้โครชครับไอ้โครชครับ
โอเคครับ
ตัวเล็กๆไอ้โครช
นั่น
อ้าวนี่ใครเนี่ย เช้าอยู่
นั่งกรูด
บ้านพลังงานเจริญนะ อมรถจีราใจอย่ามา
โอเคครับถึงบ้านแล้วครับพี่น้อง
เออ
ไปกันเด้อ
เออ ทำอะไรตอนนี้เหงาไหม โอ้เอาตีนเลย อะไรน่ากลัวเท่ น่ากลัวเท่
โอเคครับ บ้านเลยพี่น้องก็คลิปนี้ก็พา ไปใส่ปุ๋ยที่นาพี่น้องนะก็มาถึงบ้านแล้วเสร็จแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจารย์เพชรด้วยนะครับ โอเคครับ
อ๋อ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ตรงรูนี่แหละ